ดวงรายเดือนตามวันเกิด ประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณต้องใช้ความสามารถมากเป็นพิเศษ คุณจะมีโอกาสได้รับโปรเจกต์สำคัญ หรือถูกจับตามองจากผู้ใหญ่ในที่ทำงาน จึงควรจัดการเวลาให้ดี และระวังอย่ารับงานเกินกำลัง มิฉะนั้นอาจเกิดความเครียดสะสมได้ การเงิน การเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ดี มีรายได้เข้ามาเป็นระยะ แต่ก็มีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวและสุขภาพ ควรวางแผนการใช้เงินให้รอบคอบ และหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงในช่วงนี้ไปก่อน ความรัก คนโสดจะมีโอกาสพบคนที่ถูกใจจากการทำงาน หรือกิจกรรมที่คุณสนใจ แต่ก็ควรต้องใช้เวลาเรียนรู้กันมากขึ้น คนมีคู่ระวังปัญหาความไม่เข้าใจจากเรื่องเล็กๆ ควรเปิดใจพูดคุยกันให้มากขึ้น สุขภาพ เดือนนี้ให้คุณระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับความเครียด ปวดหัว หรือไมเกรน ควรพักผ่อนให้เพียงพอ และหากิจกรรมผ่อนคลาย สีมงคล สีทอง และสีส้ม เวลามงคล เก้านาฬิกา ถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีคำแนะนำสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนนี้ เดือนนี้ควรเสริมดวงด้วยการทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เช่น บริจาคหลอดไฟ หรือเติมน้ำมันตะเกียง เพื่อเสริมโชคชะตาให้มีความก้าวหน้า คนเกิดวันจันทร์ การงาน เดือนนี้งานของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน ต้องปรับตัวให้ไว อาจได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ที่ท้าทาย แต่ถ้าทำได้ดี คุณก็จะมีโอกาสเติบโตสูง การเงิน รายรับเดือนนี้ค่อนข้างดี แต่ก็มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัว หรือคนรอบตัว ต้องควบคุมรายจ่ายให้ดี อย่าตามใจตัวเองมากเกินไป ความรัก คนโสด มีเกณฑ์พบรักจากการเดินทาง หรือโซเชียลมีเดีย คนมีคู่ ความสัมพันธ์มีแนวโน้มดีขึ้น หากเคยมีปัญหากันมาก่อน เดือนนี้เป็นโอกาสดีในการปรับความเข้าใจ สุขภาพ เดือนนี้ควรระวังเกี่ยวกับโรคที่จะเกิดกับทางเดินอาหาร หรืออาการปวดท้อง สีมงคล สีฟ้า และสีเขียว เวลามงคล สิบสามนาฬิกา ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที คำแนะนำสำหรับคนเกิดวันจันทร์ในเดือนนี้ เสริมดวงด้วยการทำบุญเกี่ยวกับเด็ก หรือสัตว์จรจัด จะช่วยให้พลังงานด้านบวกไหลเข้ามาในชีวิต คนเกิดวันอังคาร การงาน ช่วงนี้คุณต้องอดทนและใจเย็น เพราะอาจมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือผู้ใหญ่ในที่ทำงาน แต่ถ้าผ่านไปได้ คุณก็จะได้รับความไว้วางใจมากขึ้น การเงิน คุณมีโอกาสได้รายได้พิเศษ จากความสามารถของตัวเอง แต่ก็ต้องระวังรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับหนี้สิน หรือการเข้าไปช่วยเหลือผู้อื่นไว้ด้วย ความรัก คนโสด คุณอาจพบคนที่ถูกใจจากการทำงาน หรือสังคมใหม่ๆ แต่ต้องระวังคนมีเจ้าของไว้ด้วย คนมีคู่ ความสัมพันธ์มีแนวโน้มดีขึ้น หลังจากช่วงที่ผ่านมาที่เคยมีปัญหากัน สุขภาพ เดือนนี้ให้ระวังอาการปวดหลัง หรือปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ สีมงคล สีแดง และสีขาว เวลามงคล เจ็ดนาฬิกา ถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีคำแนะนำสำหรับคนเกิดวันอังคารในเดือนนี้ เสริมดวงด้วยการไหว้พระที่เกี่ยวข้องกับนักรบ หรือแม่ทัพ เช่น สมเด็จพระนเรศวรมหาราช คนเกิดวันพุธ การงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้มากขึ้น อาจมีโอกาสเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงาน ถ้าคุณเป็นคนทำธุรกิจ จะมีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ดีจากไอเดียใหม่ๆ การเงิน การเงินของคุณเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์มั่นคง มีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ต้องระวังรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง และสิ่งของฟุ่มเฟือยให้ดี ความรัก คนโสดจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษในช่วงนี้แต่คุณก็ต้องเลือกให้ดีเพราะบางคนอาจเข้ามาด้วยผลประโยชน์ คนมีคู่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักจะมีความเข้าใจกันมากขึ้นคนรักอาจช่วยเหลือคุณในเรื่องการงานหรือการเงินอีกด้วย สุขภาพ เดือนนี้ให้ระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสายตาหรือการนั่งทำงานเป็นเวลานานควรพักสายตาและออกกำลังกายเบาๆ สีมงคลสีเขียวและสีเทา เวลามงคล สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คำแนะนำสำหรับคนเกิดวันพุธในวันนี้ เสริมดวงด้วยการทำบุญเกี่ยวกับต้นไม้หรือการบริจาคสิ่งของที่เป็นประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อม คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน เดือนนี้คุณจะมีโอกาสได้รับตำแหน่งใหม่หรือความรับผิดชอบที่มากขึ้นงานของคุณจะเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจที่สำคัญควรใช้วิจารณญาณให้ดี การเงิน รายได้ของคุณจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมีโชคจากงานหรือการลงทุนระยะยาวแต่ต้องระวังการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นไว้ด้วย ความรัก คนโสดคุณมีโอกาสพบรักจากการทำงานหรือพบคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงคนมีคู่ความสัมพันธ์มั่นคงแต่ควรหาเวลาเติมความหวานให้กันบ้าง สุขภาพ เดือนนี้ให้ระวังโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจหรืออาการปวดต้นคอจากการทำงานหนัก สีมงคล สีเหลืองและสีขาว เวลามงคล สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คำแนะนำสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีในเดือนนี้ ให้ไหว้พระพิฆเนศเพื่อขอพรด้านการงานและสติปัญญา คนเกิดวันศุกร์ การงาน เดือนนี้คุณต้องระวังความขัดแย้งในที่ทำงานอาจมีคนไม่หวังดีหรือเกิดความเข้าใจผิดควรหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าจะดีกว่า การเงิน การเงินมีการหมุนเวียนที่ดี แต่ก็ควรมีแผนสำรองสำหรับค่าใช้จ่ายที่อาจเกิดขึ้นแบบกระทันหันด้วย ความรัก คนโสด มีโอกาสพบรักจากการเดินทาง หรือคนที่อยู่ไกลกัน คนมีคู่ ระวังการเข้าใจผิดกัน ควรหันหน้าเข้าพูดคุยให้ชัดเจน สุขภาพ เดือนนี้ให้ระวังอาการเกี่ยวกับไหล่และแขน ควรยืดเส้นยืดสายบ่อยๆ สีมงคล สีชมพู และสีฟ้า เวลามงคล สิบเจ็ดนาฬิกา ถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที คำแนะนำสำหรับคนเกิดวันศุกร์ในเดือนนี้ ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล เช่น บริจาคเลือด บริจาคเครื่องมือแพทย์ หรือยารักษาโรค คนเกิดวันเสาร์ การงาน เดือนนี้คุณจะมีภาระมากขึ้น ต้องใช้สติและการจัดการที่ดี และอาจมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณอีกด้วย การเงิน รายรับดี แต่คุณก็ยังไม่ควรลงทุนเพิ่มในช่วงนี้ ให้รอดูสถานการณ์ไปก่อน ความรัก คนโสด เดือนนี้คุณอาจพบรักจากเพื่อนเก่าก็ได้ คนมีคู่ควรหาเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น ใช้เวลาร่วมกันให้บ่อยๆ เพื่อกระชับความสัมพันธ์ ไม่ให้รู้สึกห่างเหินกันเกินไป สุขภาพ เดือนนี้ต้องระวังโรคเกี่ยวกับความดันให้มาก สีมงคล สีดำ และสีม่วง เวลามงคล สิบเก้านาฬิกา ถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีคำแนะนำสำหรับคนเกิดวันเสาร์ในเดือนนี้ ให้สวดมนต์ทุกคืนเพื่อเสริมดวง